ในช่วงหนึ่งของชีวิต ระหว่างที่เรากำลังโต เรากำลังค้นหาตนเอง ค้นหาตัวตน ต่อมาเราเริ่มค้นหาความหมายของชีวิต จนกระทั่งถึงเป้าหมายชีวิต อย่างที่ผมเคยพูด แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เราอาจจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่า จริงๆแล้วเนี่ย ความหมายของชีวิตมันอาจจะไม่มีด้วยซ้ำ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจจุดที่ว่าชีวิตไม่ได้ต้องตามหาความหมาย สมการจะเปลี่ยน เราอาจจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้น หรือเราเรียกว่า meaningful life แทนที่จะ pursue of meaning of life แทนที่เราจะพยายามหาความหมายของชีวิต ซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่าก็เราทุกคนก็คงต้องพยายามหาต่อไป แต่ระหว่างที่เราจะหาเนี่ย ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย คือเราอาจจะใช้ชีวิตแบบ meaningful ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายคืออะไร แน่นอนครับ คงหนีไม่พ้น การทำงานที่เราชอบ การอยู่กับคนที่เรารัก การดูแลสุขภาพ การดูแลคนที่เรารัก ผู้หลักผู้ใหญ่ ลูกหลาน การสร้างกิจการ การสร้างรายได้ การออมเงิน การลงทุน การสร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตของเรา หรือคนของเรา การเป็นพลเมืองที่ดี การวางแผนอนาคต เพื่อสังคมที่ดีขึ้น การวางแผนอนาคตเพื่อลูกหลานที่จะมาต่อยอดที่ดีขึ้น การสร้างงานหรือสร้างผลงาน อันเกิดแก่ประโยชน์แก่ตนนะ หรือคนรอบข้างหรือสังคม หรือประเทศชาติ การบรรลุธรรม การเจริญสติ การได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา การได้ล้มลุก ล้มลุก ล้มลุก อาจจะมีมากกว่านี้นะครับ ผมคิดได้ประมาณนี้ แต่แน่นอนฮะ meaningless life หรือชีวิตที่ไม่มีความหมาย สำหรับผมคงเป็นชีวิตที่ อยู่ไปวันๆ รับเงินเดือนไปวันๆ กลิ้งจอคอมพิวเตอร์ไปวันๆ ดูโซเชียลไปวันๆ นินทาไปวันๆ เอาเปรียบคนไปวันๆ หาทางลัดไปวันๆ กินนอนเสพ นะฮะ ไปวันๆ นั่นน่าจะเป็น meaningless life สำหรับเราล่ะ เราคิดว่า ก่อนที่เราจะไปถึง the meaning of life ความหมายของชีวิต หรือ purpose of life หรือเป้าหมายชีวิต เราได้ใช้ชีวิต อย่างมีความหมายแล้วหรือยัง เราได้เริ่มที่จะพยายามสร้าง ชีวิตที่มีความหมายแล้วหรือยัง เพราะถ้าเรายังไม่เริ่ม เราจะหาคำตอบไม่เจอ โอกาสที่เราจะ พลาด แล้วไม่ได้เห็น เป้าหมายชีวิต อาจจะมีสูง ดังนั้นสำหรับใครที่ ร่วมเดินทาง หาความหมายชีวิตหรือเป้าหมายชีวิต อยากให้เราทุกคน วันละนิดวันละหน่อย มาเริ่ม ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ในบริบทที่เราวาดไว้ ในบัญญัติที่เรา เขียนไว้ ชีวิตที่มีความหมายของเราคืออะไร อาจจะอยู่เพื่อตนเอง อยู่เพื่อคนอื่น อยู่เพื่อองค์กร อยู่เพื่อชาติศาสนาอะไรก็ตาม แต่อย่างน้อยมันมีความหมายสำหรับเรา อย่าอยู่ไปวันๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าเรา พ้นชีวิตวัยรุ่นแล้ว ผมเชื่อว่าเราควรจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย มากขึ้นเรื่อยๆ ช่วงวัยรุ่นอาจจะเข้าใจว่าอยู่ในช่วง หาประสบการณ์ หาความสุข มีเพื่อนเที่ยว เก็บเงินใช้เงิน แต่มันก็เป็นเฟสของชีวิตที่ถึงจุดหนึ่ง เราอาจจะเริ่มหันมาใช้ชีวิตที่มีความหมาย ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ